สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อความรู้สึกในใจที่เขาอยากให้คุณรู้ อ่ะ มาดูกันว่าเขาอยากให้คุณรู้อะไรเอ่ย The World Two of Wands Ace of Pentacles Wow Ten of Pentacles Queen of Swords Hierophant High Priestess Five of Swords อืม ความรู้สึกในใจที่เขาอยากให้คุณรู้ก็คือ <laughs> บางทีคุณอาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้นะ เพราะว่า เขาค่อนข้างที่จะ ชัดเจน และ ถ้าถ้าสมมุติเขาไม่ได้พูดออกมาเป็นคำพูดอะ คุณสองคนน่ะก็มีความรู้สึกที่ มันเหมือนสื่อถึงกันได้ หรือว่า อ่านใจอีกคนนึงออกว่าเขาคิดยังไงเขารู้สึกยังไง แต่ที่ไพ่บอกอะความรู้สึกในใจที่เขาอยากให้คุณรับรู้ก็คือ เขารักและจริงจังกับคุณมากนะ คุณคือความสุขของเขา เป็นโลกทั้งใบของเขา เป็นความสดใส เป็นโลกที่ เป็นโลกที่เขาต้องการ เขาคิดถึงคุณ เขามีคุณอยู่ในหัวตลอดเวลา ต่อให้ ต่อให้จะมีเรื่องอื่นๆ ต่อให้เขาจะยุ่งวุ่นวายทำงานหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ ถึงเขาจะไม่ได้คิดเรื่องคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่เขามีคุณในความรู้สึกตลอดเวลา คุณเป็นเหมือนของขวัญล้ำค่า เป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งดีๆที่เขาได้รับมา และเขาก็มีความจริงจัง หนักแน่นและมั่นคงกับคุณมากๆ เขาชัดเจนในความรู้สึกนะ เขาบอกว่า คือถ้าเขาไม่ได้รัก ไม่ได้ชอบ ไม่รู้สึกชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเขาไม่ได้รักเขาไม่ทำแบบนี้หรอก คือคำนี้มัน มัน มันออกมาในหัว แต่ว่าผู้อ่านไม่รู้ว่าเขาทำอะไรนะ คือ อืม มันเหมือนกับว่า ถ้าไม่รักอ่ะ ไม่ ไม่ทำแบบนี้หรอก ถ้าไม่รัก ก็ไม่มาเสียเวลาคุยด้วย หรือไม่ ไม่มาสนใจหรอก ก็คือ ถ้าไม่รักไม่ชอบอ่ะ เขาจะคุยกับคุณทำไม อะไรประมาณเนี้ย อารมณ์ประมาณเนี้ยค่ะ แล้วเขาก็อยากจะบอกว่าเขารู้สึก รู้สึกถึงคุณอ่ะ เขาสื่อถึงคุณได้ เหมือนเขา เหมือนเขารับรู้ได้ว่าคุณคิดยังไง คุณรู้สึกยังไงว่าอยากรู้ว่าขอความขอคำขยายไพ่ห้าดาบหน่อย Princess of Wands <laughs> รู้ละ ไม่ว่าจะทำยังไง ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหน <laughs> พูดแบบเนี้ย ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหน มันรู้สึกเหมือนแบบ เอ๊ะ ยังไงเนี่ย เหมือนแบบ ไม่ว่าจะได้มาด้วยเล่ห์ด้วยกลหรือเวทมนต์คาถาอะไรก็ตาม <laughs> อะไรแบบเนี้ย เขาจะทำให้คุณมาเป็นของเขา มาเป็นครอบครัวของเขาให้ได้ อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากให้คุณรู้ ซึ่งจริงๆอ่ะ ตอนแรกอ่ะ ผู้อ่านก็ก็คิดอย่างนั้น พอไพ่มันออกมาตรง ตรงกับสิบเหรียญ ผู้อ่านก็คิดแบบนี้ไว้แล้วแหละ แต่ว่า ขอเปิดไพ่ขยายความหน่อย ซึ่งมันก็ได้สิบถ้วยอีกเนี่ย เห็นไหม แล้วก็ เอ่อ Princess of Wands ก็เหมือนเด็กถือไม้เท้าอะนะคะ มันเหมือนเป็น ความต้องการแบบ ที่รุนแรงอะค่ะ เหมือนเด็ก เหมือนเด็กที่แบบเวลาอยากได้ของแล้วมันต้องได้อะไรอย่างเงี้ย จนผู้อ่านต้องบอกว่าถึงได้บอกว่าไม่ว่าจะได้มาด้วยวิธีไหน เนี่ยมันมากับห้าไพ่มัน เอ่อ มากับห้าดาบ มันมาขยายไปห้าดาบเนี่ย เหมือนแบบต่อให้ต้องจะใช้เล่ห์กล กลโกง ใช้ทริค ใช้เล่ห์กล ใช้เวทมนต์ ใช้คาถา เขาจะต้องเอาคุณมาเป็นของเขาให้ได้ อืม นี่คือสิ่งที่เขาอยากให้คุณรู้เหรอ แสดงว่าเหมือนจะบอกว่าเตรียมใจไว้เหอะ เธอหนีฉันไม่พ้นหรอก ประมาณนั้นหรือเปล่า Calling in your soulmate อะไรอะ Release your ex อ่ะ True love บางคนอาจจะมีมีประเด็นกันอยู่ มีเรื่องงอนงอน มีเรื่องแบบ รู้สึก เอ่อ บางคนมีมีประเด็นเคยทะเลาะกันหรือว่า ห่างๆกัน แยกย้ายกันไป หรือว่าไม่ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างที่บอกอ่ะ เขาจะทำทุกทาง ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้คุณกลับคืนมา และ จะต้องเอาคุณมาเป็นครอบครัวของเขา มาเป็นสามี มาเป็นภรรยาของเขา สร้างครอบครัวด้วยกันให้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาอยากจะบอกให้คุณอะ ปลดปล่อยเรื่องอะไรที่ ที่มันไม่ดีในอดีตอะ ถ้าเขาเคยทำอะไรผิดกับคุณ เขาอยากให้คุณลืมมันหรือทิ้งมันไปซะหรือว่าให้โอกาสเขาอีกครั้งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะนี่คือรักแท้ คุณคือรักแท้ของเขา แล้วเขาก็เชื่อว่าคุณเป็นเป็นเนื้อคู่ของเขาเป็นคู่ที่เขาขอมาคนคนนี้อาจจะเชื่อเรื่องของ เอ่อโชคชะตาพรหมลิขิตหรืออาจจะชอบดูดวงด้วยก็ได้นะ อืม ไม่เขาก็คุณก็คุณคุณก็ดูดวงอยู่แล้วล่ะเออไม่หมายถึงว่าไม่เขาก็คุณอ่ะเป็นคนที่ขอ อธิษฐานขอขอพรขอคู่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบเนี้ย คุณอาจจะทำแต่ผู้อ่านก็รู้สึกว่าเขาก็ทำ <laughs> แล้วเขาก็คิดว่าคุณอ่ะเป็นคู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบมาให้มาให้เขา ใช่ เหมือนว่าเขาเคยไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนสักที่หนึ่งอ่ะ แล้วเขาก็ได้เจอคุณเขาก็เลยมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าคุณเนี่ยต้องใช่แน่ๆเลยต้องเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะดึงให้มาเจอกับเขา คุณต้องเป็นคู่ของเขาแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ผิดตัวหรอก <laughs> ประมาณนั้นนะคะ อืม อ่ะก็ ประมาณนี้นะคะสิ่งที่เขาอยากให้คุณรู้ความรู้สึกในใจที่เขาอยากให้คุณรู้ โอเคตอนนี้คุณได้รู้แล้วนะ ก็ขอจบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ